ท่านประธานที่เคารพกับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ3เรื่องที่กราบเรียนท่านประธานครับเรื่องแรก ค่าไฟ นะครับน้ำมัน ค่าแก๊สนะครับขึ้นราคาเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบ บ้านนอกคอกนาหรือในตัวเมืองค่าแก๊สขึ้นอย่างมากแล้วก็ค่าไฟนะครับ เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านท่านประธานที่เคารพครับเวียดนามค่าไฟ2.70 บาท แต่บ้านเราเห็นทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตึงราคาไว้ที่4.18 บาท อยากจะให้ลดลงมา สัก2 บาทท่านประธานครับ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟนี่ มันเป็นสาธารณูปโภคนะครับถ้าไฟขึ้นน้ำมันขึ้นสินค้าต่างๆก็ขึ้นไปด้วยท่านประธานครับฝากไปที่รัฐบาลและกระทรวงพลังงานครับ